สวัสดีครับท่องวิแพ่งนะครับ ในส่วนพยานนะฮะต่อไปจะเป็นมาตรา 94 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาตรา 94 เมื่อใดมีกฎหมายบังคับ ต้องมีพยานเอกสารมาแสดงห้ามไม่ให้ศาลยอมรับพยานบุคคลในกรณีอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ถึงแม้ว่าคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งจะยินยอมก็ดี ก็ขอสืบพยานบุคคลแทนพยานเอกสารเมื่อไม่สามารถนำพยานเอกสารมาแสดงขอสืบพยานบุคคลหรือประกอบ ขอสืบพยานบุคคลหรือประกอบข้ออ้างใดอย่างหนึ่งเมื่อได้นำเอกสารมาแสดงแล้วและยังมีข้อความเพิ่มเติมตัดทอนหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไข เอกสารนั้นอยู่อีก แต่ถ้าว่าบทบัญญัติแห่งมาตรานี้ มิให้บังคับในกรณีที่บัญญัติไว้ในอนุมาตรา2แห่งมาตรา93และไม่ให้ถือว่าเป็นการตัดสินคู่ความในอันที่จะกล่าวอ้างพยานบุคคลมาสืบประกอบข้ออ้างว่าพยานเอกสารที่แสดงนั้นเป็นเอกสารปลอมหรือไม่ถูกต้องทั้งหมดหรือแต่บางส่วน หรือสัญญาหรือหนี้อย่างอื่นที่ระบุในเอกสารนั้นไม่สมบูรณ์ หรือคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งตีความหมายผิด